นะครับอ่ะดูตัวอย่างที่1ลูก นะอ่ะ มีนะครับสามเหลี่ยม ABC ลูกสามเหลี่ยม ABC นะครับให้เรียบร้อยแล้วสามเหลี่ยม ABC คือ รูปนี้ลูกอ่ะครูขอแทนด้วยหมายเลข1แล้วกันนะครับที่มีพิกัดนะครับ A นะระบุพิกัดที่ คู่อันดับนะครับ A นะคู่อันดับ A นะลูก4 7นะครับ พิกัด B ลูก1 2และพิกัด C นะครับ6 1นะอ่ะ เนี่ยเขาบอกแล้วนะครับ สะท้อนบนแกน x นะสะท้อนบนแกน x นะครับ อ่ะ สะท้อนบนแกน x เป็นยังไงเอ่ยอ่ะเด็กๆดูนะครับอ่ะเริ่มเลยเด็กเห็นไหมแกนตั้งคือ y ลูก อ่ะครูขยายแกน y นะครับ แกน x แกนนอนลูกแกน x แกนนอนนะครับ x นอน y ตั้ง นะสังเกตเลยนะครับเด็กๆดูนะ คุณครูจะอธิบาย ระบบพิกัดฉากก่อนนะครับอ่ะมี x นอน y ตั้งเด็กๆสังเกตนะครับ จุดที่ นะจุดที่ ทั้งสอง นะตัดกัน นะครับสองแกนนี้ตัดกันนะลูก นะครับเราจะตัดกันที่จุด x เป็น0 y เป็น0นะครับ x เป็น0 y เป็น0ลูกเรียกว่าคู่อันดับ0 0นะครับคู่อันดับ0 0นะอ่ะเด็กๆสังเกตนะครับอ่ะคุณครูจะสอนวิธีการ ดูจุดก่อนนะครับ อ่ะพิกัด A ลูก พิกัด A นะครับ4 7พิกัด A คือ4 7นะ เด็กๆตัวคู่อันดับนะครับคู่อันดับเราจะ เริ่มที่เด็กๆดูนะครับคู่อันดับนะเป็นไปตามแกน x แกน y ลูก คู่อันดับนะสมาชิกตัวแรกนะครับตัวที่1นะตัวแรกนะลูก มีค่าตามแกน x นะครับแกน x นะเด็กๆค่าตามแกน x นะครับตัวที่2ค่าตามแกน y ลูก นะครับอ่ะมาดูเลยนะครับเมื่อพูดถึงคู่อันดับตัวที่1ลูก คู่อันดับ พิกัดจุด A นะลูก4 7อ่ะทุกคนดูจุด A จุด A นะครับก่อนที่เราจะจุดที่จุด A นะเด็กๆดูนะครับ4 7 4ตัวแรกหมายถึงแกน x เด็กๆหาแกน x ก่อนลูกแกน x อยู่นี่นะครับ แกน x นะ อ่ะไปดูที่4อยู่นี่นะครับแกน x ที่4นะอ่ะ4นะครับจากนั้นลูกเมื่อเราได้4นะครับยังไม่ใช่จุดนะ ดูที่4ก่อนนะครับอ่ะแล้วมาดูตัวหลังต่อเลข7นะครับแสดงว่า y เป็น7ลูกนะครับเราก็เริ่มต่อจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้จุดที่นี่นะอ่ะ x เป็น4เห็นไหมลูก นะอ่ะ y เป็น7เด็กๆดูค่า y ลูกดูตามแกน y นะตามแกน y แกนนี้นะ มันจะไล่จากน้อยไปมากเห็นไหมครับไล่จากน้อยไปมาก โอเคนะ 2 4 6 8 10ไล่ไปใช่ไหมครับอ่ะดูที่7นะครับเมื่อกี้ อยู่นี่นะลูกอ่ะเราก็เริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7พอ7ปุ๊บจุดปั๊บเลยลูกจุด เรียบร้อยแล้วนะครับจุด A เราจะปรากฏที่นี่นะครับพิกัดจุด A อยู่ที่นี่ลูกพิกัดจุด A นะครับครูวงไว้แล้ว นะครับ อ่ะลบจุดเมื่อกี้ออก นะครับอ่ะทีนี้ไปต่อที่จุดพิกัด B ลูกพิกัดจุด B ทุกคนดูพิกัดจุด B จุด B แกน x เป็นอะไรลูกตัวแรกแกน x เป็น1เห็นยังแกน x เป็น1ทุกคนหา แกน x ลูกแกน x คือแกนนอนเห็นยัง นะ1อยู่ตรงไหน1อยู่ตรงนี้ลูก1นะครับเขาไม่ได้เขียนไว้นะ เขาจะเขียน2 4 6 8 10 12ไปเห็นไหม อ่ะ1หนูจุดไว้ก่อนลูกจากนั้นดูที่ y นะครับ y เป็น2ลูกฉะนั้นหนูจะต้องเพิ่ม นะครับเลื่อนไปทางทิศบนเห็นไหมนะครับถ้าค่าเพิ่มขึ้นจะต้อง มุ่งไปทางด้านบน นะครับหนูก็นับ1 2พอ2ปุ๊บหนูจุดเลยลูกเรียบร้อยจุด นะครับ อ่ะเราลบจุดเก่าออก นะอ่ะพิกัดจุด B ได้เรียบร้อยแล้วจุด B จุด B อยู่นี่ลูกเรียบร้อยนะครับต่อไปจุด C ลูกพิกัด C สุดท้ายแล้ว C x เป็น6ลูกอ่ะหา x เป็น6ก่อนเจอ x แล้วเรียบร้อย x เป็น6เจอแล้วอยู่นี่ จากนั้นลูก y เป็น1เห็นยังนะครับถ้า y เป็น1เนาะ มันจะต้อง ขึ้นไปด้านบนเห็นไหมครับตามค่าแกน y นะตามค่าแกน y นะลูกนะอ่ะหนูก็นับ1ขึ้นไปแล้วจุดจบแล้วลูก จุด C พิกัด C อยู่ที่นี่ครับ นะต่อจากนั้นเด็กๆเขาให้หนูเขียนภาพสะท้อน โจทย์บอกเขียนภาพสะท้อนนะ ฉะนั้น นะครับสะท้อนด้วยอะไรลูกแกน x เป็นเส้นสะท้อนเด็กๆ x เป็นเส้นสะท้อนลูกคือเส้นนี้เส้นนอนเลยเห็นไหม นะครับ x เป็นเส้นสะท้อนลูก นะครูขอเปลี่ยนสีนิดนึง อ่ะแกนนี้เป็นเส้นสะท้อนลูกเด็กๆนะครับแกน x เป็นเส้นสะท้อน เด็กๆเส้นสะท้อนคืออะไรครับนึกถึงเลย กระจก หนูส่องกระจกเลยลูกส่องกระจกปุ๊บเกิดอะไรขึ้นแน่นอนนะครับส่องกระจกปุ๊บจะต้องเกิด ทะลุเข้าไปด้านล่างใช่ไหมลูกรูปอยู่ด้านบนเนาะหนูส่องไป มันจะเจอรูปด้านล่างนะครับฝั่งตรงข้าม นะเด็กๆฝั่งตรงข้ามลูกฉะนั้นบอกแล้วว่าการสะท้อนเด็กๆสะท้อนอะไรนะครับสะท้อนตัวไหน นะตัวใดที่อยู่ใกล้กระจก นะ อยู่ใกล้กระจกลูกจะต้องเกิดก่อนใช่ไหมครับ อ่ะทุกคนดู C จุด C เห็นยังจุด C จุด C ต้องสะท้อนก่อนลูกนะครับ สะท้อนก่อนจุดที่ 1นะพอใกล้กระจกเห็นยังห่างจากกระจก1หน่วยนะครับ1ช่อง 1 หน่วยโอเคนะอ่ะมาดูที่ B บ้างลูก B prime นะครับอ่ะเมื่อกี้ต้องเพิ่มด้วยนะครับเป็นจุด C prime แล้วลูกจุดใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับต่อมาเป็นจุด B prime ลูก B prime ที่เกิดขึ้นเนาะดูนะดูนะทุกคนดูระยะลูกห่างจากกระจกเห็นยังห่างจากเส้นสะท้อนนะ2หน่วยฉะนั้น B prime ที่เกิดใหม่ก็ต้องห่าง2หน่วยโอเคไหมลูกนะครับสุดท้ายเลย A prime ลูกเด็กๆ A prime อยู่นี่นะครับนะห่างจากอะไรห่างจากเส้นสะท้อนเนาะเมื่อกี้7หน่วยใช่ไหมครับความสูงเนาะความสูงตรงนี้ลูก7ใช่ไหมครับดังนั้นเช่นกันลูกตรงนี้ก็ต้องห่าง7หน่วยเช่นกันนะครับ7หน่วยเนาะ7หน่วย7ช่องนะครับอ่ะหนูก็วาดรูปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะสรุปได้ว่านะสรุปได้ว่าเราจะได้สามเหลี่ยม A prime B prime C prime ลูกเป็นภาพที่เกิดจากรูปต้นแบบนะครับของสามเหลี่ยมนะ ABC เรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าหนูจะเข้าใจเพิ่มขึ้น